เพียวริคุจับมือกับนิตยสาร a Day เฟ้นหาสุดยอดวงดนตรีมหาวิทยาลัยครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศ
สวัสดีครับ พวกเราวง The Opposite PUMC 2 ครับ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ก็จากโครงการ Puriku U Music Contest นะครับ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงเคมีนะครับ จากวงTerracotta นะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาร้องกับศิลปินตัวเป็นๆเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยมาให้กำลังใจเราได้นะครับ ถ้าเกิดเข้า ขอให้เข้ามาช่วยกำลังใจเราได้ในFacebook ของ Puriku นะครับ ก็ขอกำลังใจชาวเหนือแล้วก็ทุกๆภาคด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามาไกลนะครับ ยังไงก็ขอคนเชียงใหม่นะครับ ช่วยกันบวชเฮาตัวเองนะครับ เพราะว่า เป็นกำลังใจที่ดีให้กับลูกๆหลานๆอย่างเฮาตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. จอดรถอยู่ริมถนนที่ไร้ผู้คนและแสงไฟ เอานิ้วอุดหูข้างขวาและซ้ายให้เท่าเท่ากัน แต่เสียงที่ก้องตะโกนกลับดังออกมาจากข้างใน ต่อเรือออกไปสุดฟ้าแสนไกลยิ่งห่างจากฝั่ง ยิ่งย้อนถึงเวลาที่ได้ลองกับคนไม่ไหว ทั้งที่ชวนกันไปปาร์ตี้ก็บ่อยบางสิ่งลึกๆข้างในยืนยันจะเฝ้าคอยความรู้สึก ติดอยู่ตรงนี้ ไม่รู้แค่เขาในที่รวมเราสองเป็นหนึ่งใจ ดึงสายใย แม้ไกลแค่ไหนก็รู้สึกใกล้ทุกครั้ง และในใจก็รู้ว่าเราไม่เคยจะห่างเลย เหมือนมีแรงบันดาลสะกดใจว่า ก็ยังต้องการจะ อีกครั้ง ยังจำบ่วงกรรมที่เคยได้ทำกับใครต่อใครเอาไว้ ก็เพราะมีนี้อยู่ตรงนี้เพื่อรักมัน สงบใจหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เคยได้ทำเอาไว้ อธิษฐานได้ จะขอ อย่าย้อนนึกถึงภาพเดิมระหว่างเรา อย่าเพลอฟังเวลาที่เธอเปิดเพลงเขา อย่าตอกย้ำครั้งยังเคยฟังทุกยามเช้า ใช่ด้วยเพลงของเรา ยิ่งฟังซ้ำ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 ไม่รู้คือเขาไม่ที่เราสองเป็นหนึ่งใจ ในสายใย ไม่ไกลแค่ไหนก็รู้สึกใกล้ทุกครั้ง และในใจก็รู้ว่าเราไม่เคยจะห่างเลย ไม่เหมือนมีแรงบางอย่างสะกดใจว่าด้วยเสียง ก็ยังต้องการเธอ อีกครั้ง เธอเป็นแค่ไม่ที่เป็นฉัน fire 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 ใจให้มันแรง higher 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 เธอคือแค่ไม่ที่อันตราย fire fire เอาใจ higher higher higher.
ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook เพียวริคุ